นะคะตอนนี้นะส้มนั่งอยู่บนเรือ Gondola นะ ก็อากาศก็เย็นๆสบายๆมีฝนตกนิดหน่อยนะตอนนี้ก็บนเรือสามารถนั่งได้6 คน ก็ สนุกดีมีความสุขสวยสวยมากๆแล้วก็นี่ คนพายเรือ ใช่ไหม
วิดีโอชาว
ก็เราย้ายที่นั่งไม่ได้เขาด่า แต่ตอนนี้ก็มีพี่อะไรคะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่สุวีค่ะ
พี่สุวิทย์นะคะ
อันนี้ส้มนะคะแล้วก็
ไทยแลนด์
พี่กลค่ะ
นี่ก่อนนะคะ yes
อ่ะ
ต่อไป
พี่จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มนะคะ แล้วแฟนพี่จิ๋มชื่ออะไรชื่ออะไรนะคะ
พี่บิ๊กค่ะ
พี่บิ๊กนะคะ ส่วนหนูคนถ่ายน้องแฟงค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน ที่ไหนต่อไม่รู้ <laughs> ติดตามต่อไป
ตอนขึ้นเรือ